ยามเช้านี่อิหยังนี่ นี่เด้นี่ เนื้อควาย นี่ ลาบบ่ใช่ลาบลาบนี่เฮ็ดไว้ตอนเที่ยงพุ่นล่ะ บ่ได้เฮ็ดตอนนี้ นี่ สุดท้ายเพิ่นเพิ่นแหน่เพิ่นเฮ็ดหยังกัน ลาบ บรรยากาศ
หมาก็พร้อมมา <laughs> ผู้ช่วย <laughs> ผู้ผู้ช่วย วี ไอ พี
ควรออกปาก ควรออกปากนี่แต่บ่ บ่หนาวดอกแต่ว่ามันเป็นยัง มีลมบางมื้อคืนนี่ล่ะ บ่ปานใดนี่ โชว์ฝีมือ หั่นควาย ควายตกหลุมตาย เพิ่นเลยเฮ็ดมากันว่าจะลาบ ลาบไปลาบตอนเที่ยงพุ่นพี่น้องแต่ว่าหั่นไว้ จังไว้ อ่า เนี่ยบรรยากาศบ้านเฮาง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายผู้ใดติดกินก็อยู่ยากเด้แต่ว่านอก เอ่อพร ซ้ำมีพี่น้องบ้านนอก อยู่ใส่กัน ผู้ใดเคยอยู่แบบนี้ก็ได้ได้สิได้เปรียบแหน่จักหน่อยหนึ่งก็สิอยู่ง่าย กินง่ายๆมีหยังกินไปมีแจ่วกินแจ่ว มีข้าวกินข้าว จี่ข้าวจี่เกลือกินก็แล้วโลด นั่น นี่ลาบควายนี่มาเบิ่งที่เนื้อควายนี่พี่น้องนี่มีหยังแหน่เนื้อในกะละมังพุ่น เพิ่นแบ่งพูดมาได้ส่ำนั้น <coughs> ผมได้อันนี้หนังอันนี้ตับตับก็ว่าสิหั่นใส่กันตอนท้ายพุ่นล่ะ แต่ว่าหั่นไปก่อน <coughs> หั่นหั่นแบบเป็นตอนไปเลย หั่นเป็นตอนมันจึงสิได้กินโดนเพราะมันเป็นตอนได้มันหยาบ <laughs> นี่ นี่ล่ะ มันขึ้นมา นี่ถึงเพิ่งเพียนี่เนี่ย เพียผู้
มีปะ
เพียนี่ผู้บางคนว่ามันคือหยังเพียเพียคือขี้ควายนี่ล่ะ
อืม
อืม
<laughs> นี่อยู่นี่หากัน
ขี้ควายนี่บ่ง่ายๆ เออ
นี่เม็ดมัน
บ่ง่ายๆนี่แหละขี้ควาย
เม็ดมันกลมๆ
เออ
อันนี้ดีมันนี่
อันนี้ก็เห็ดยัง
อืม นี่เพิ่นบอกว่าเป็นไงเพิ่นบอกว่าของดีๆเป็นหยังบ่กินหากินขี้ควาย โลกสวย บ่ต้องกิน <laughs> อืม ดี มึง อันเนื้อนี่ก็สิเอาไว้ย่าง ย่างควาย ย่างควายเลย เพิ่นว่าควายหนังหยาบหนังมึนพุ่นนะ บ่หยาบดอกบ่หยาบส่ำแข้วข้อยดอกแข้วข้อยก็ออกคือเก่า นี่หั่นลงไป อืม อันใดกินก็กินเบิด หั่น เพิ่นทีมงานเพิ่นนั่งอยู่ในกองไฟหมดสมุนก็อยู่พี่ท่ากินสมุน อืม
หั่นไว้ลาบตอนเที่ยง อันนี้จะย่าง
หมาป่าก็บ่แม่นหมาป่ามันเป็นหมาบ้าน
อันนี้หมอยังเนี่ย
มันอยู่ในป่าอยู่แต่มันอยู่ในบ้าน
ดักเขียด เห็ดดนาบ
หมาป่า
นี่
หมาป่าก็เป็นป่ามันอยู่ใน
เอาละเขียดหน่อยฮะพูน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยอยากกินของดีอีก
อ๋อ
อย่าดิ
อย่าวุ่นนะตาจาได้ยังแม่เนี่ยพันแจมเนี่ยจ้าตีได้
อย่ามาโอนอัวเด้ ตะควายยังกินได้นี่ซำสูนี่บ่ได้ยากเด้ นี่ นี่ตับตับควายเด้อเอ๊ะเอ๊ะ ซอยจุจักบาทได้บ่จุตับ จุ จุตับบ่ นะ ขาดแต่อย่างเดียวล่ะขาดดีกรี อืม หั่นงัวหั่นควายนี่บ่มีดีกรีแก้คาวบ่มีหั่นได้มีดก็บ่บ่เข้าทำไมถ้าบ่มีดีกรี ดีกรีล้างคม อืม นี่ พูนผักหญ้าขายุงเขามีเบิดมึง น้ำมัน ยำจักบาทใช่มั้ย กล้าดอกอ่ะ
จับยัง
ได้ที่ละ สิบนาทีมันไล่ไปมา
โอ้โห
ไล่ไปเพิ่น
Mình
จะจุดมัน
Bây giờ โทรศัพท์
ได้ <laughs>
บอลลูกบอย มาแปดบอลลูก
เออพี่ มักง่ายๆ เกลือ
จำนั่นเดียว
อืม บ่ได้ใส่หยังหลายใส่แต่เกลือล่ะ อืม ง่ายแต่ก่อนยังบ่มีหยังใส่แต่เกลือซื่อกินได้ ผมไปไทยเมียเพิ่นไหมไทยเมียไหม ไทยเมียไหม เดี๋ยวเราผ่านเดี๋ยวเราบอกว่า
บอลตี
อันนี้ไทยเพิ่นเลยนี่นี่เพิ่นบอกย้ำเสานี่ นี่เด้นะ สัมผัส เป็นไงอากาศหนาวบ่ย้ำเสานี่เอ๊ะเอ๊ะ สัมผัสแม่
สัมผัสยังทันได้กินข้าวเว้าบ่ได้
อยากกินข้าวแล้วได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้คือเก่าแล้วเนาะ
อยากอยากกินข้าวแล้วเดี๋ยวนี้นั่น ฮะ
เฮ้ย
อะไรช็อต
อันนี้เขาต้มไว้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 บ่
อะไรช็อตอาหารเช้า
ต้มเนี่ยต้มมันเปื่อยเลย
เดี๋ยวอะไรดึงลงคลิป
และแล้วว่าทำอาหารหันยากแล้วนี่
เยี่ยมกิ๊บ
นะประกันอะไรช็อต อืม
ต้มไว้ดีแล้วเนาะ
เอออย่าเท้าบอกเลย
เวลานี่เปื่อยเวลา จังไหนมันตัด
นู่นเด็กสองคนนู่น แต่เสาเลยโทรศัพท์
เป็นยัง
เฮ้ยปอยละวันไหน
เล่นโทรศัพท์
ให้ปอดกับ ปอที่หอม
นี่มานี่นี่ เนื้อเบิ่งนี่
รถมา ไปไป
นี่เฮ็ด จะเฮ็ด จะเอาไปต้มต้มไว้ต้มให้มันเปื่อยเพื่อต้มขมคุ้ย ต้มขมคุ้ย เฮ็ดต้มเปื่อยไว้เดี๋ยวสิต้มไว้เลย มันเปื่อยๆเวลาเราตักกิน
ช่วยบัตรอะไรออนอะไร
ย่างบ่ทันแล้วอีเมียเราหิวข้าวแล้ว
ถาม โอ้ไอ้ตาไม่ได้เจอโอ้ไอ้ตาม
ลง แหม
น้อยกันเนียมเปียเผยน้อยเนียมเปียกินก็เนาะ ทำใจจาละเอา
อืม
โอ้ยบนเปียเท้าเว้ย
อันนี้เข้าไป
เปียเท้าเว้ย
เปียบทบ่
เจาะสติไว้แล้วว่า เจาะที่วัดมหาโชค
โอ้ เอากันเลย
ก็มันอีกเป็นงาน
อันนี้ไปวัดดงกึมก้อนจังแวะมหาโชค
แบบนั้นบ่
แมน
พอละไป
ไปดงกึมก้อนจังแวะมหาโชค
ไปตรงกลุ่ม
มันบ่ถูกต้อง
แม่นบ่แม่
นั่นไปวัดมหาโศกเข้ามาไปดงกึมออกมาแล้วเข้าบ้านเขาเลย
เอาแล้วแต่สัน
เนาะ
พบบ่พบก็
พบพบพบก็ไปไปไว้
ไปไหว้
ไปมือ
สิบนาทีไร
เฮ้ยมุดตำตัว
เป็ดกุกะ
แต่เราตั้งวัดคือเคยหมด
มุดเยอะกูอาตัว
นี่มา
เออ
จะไหน
เวยไม่เยอะกิน
หมดเวลาแล้วบ่
อือฮึ
เวลาโอเคครับผมเดี๋ยวก็สิเฮ็ดครับ เขาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ